งานบุญคูณลาน อำเภอกุดชุมครับพี่น้อง เอามาให้เบิ่งครับ พอดีเลิกร้านแล้วก็อัน ก็เลย เอามาให้เบิ่งตอนนี้คือกำลังเตรียมงานครับ อันนี้ผมบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานฝีมือนะครับ ถือว่าเป็นงานฝีมือครับผม สวยครับ เดี๋ยวผมสิแพนให้เบิ่งนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น คางคกครับผม เป็นงาน ถือว่า งานใหญ่นะครับงานใหญ่งานใหญ่ ของอำเภอกุดชุมนะครับ ปกติแล้ว ปีที่แล้วจะเป็นกอง กองเขาใหญ่นะครับ อันนี้ อันนี้คือเอามาให้เบิ่งในการเตรียมงานนะครับอันนี้ยังบ่เป็นยังบ่ถึงกับว่าเป็นงานจริงนะครับ อ่าเป็นมื้อเปิดงานนี่ก็จะเป็นวันที่สามนะครับ แต่ว่าอันนี้ถือว่า งามดีครับ ผมบ่รู้ว่าเป็นเพิ่นสื่อถึงว่าเป็นรูปสัตว์อิหยังนะครับ นะครับ บ่รู้ว่า สื่อถึงเป็นรูป นัก นักษัตริย์อะไรนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะครับผม ก็จะมี คล้ายๆกับ มีธงคล้ายๆกับยี่เป็งของเชียงใหม่นะครับ ผมมาถ่ายกลางคืนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่น จั่งใดก็สิเอามาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ยามกลางเว็นนะครับผมจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นซุ้ม ซุ้มพิธีประรำพิธีนะ น่าจะเป็นประรำพิธีนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งจะมาอยู่บ้านนะครับก็ถือว่าจัดได้สวยงามครับ เป็น เป็นงานบุญ คูณลานนะครับเป็นงานบุญ คูณลาน อำเภอกุดชุมนะครับจังหวัดยโสธร นะครับ เพิ่นก็จัดแต่งได้ถือว่าสวยงามนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นหรือว่า มื้อ ที่เปิดงานนะครับ ก็สิมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ อันนี้ให้มาเบิ่ง ให้มาเบิ่งช่วง ก่อนจะเปิดงานนะครับ ถือว่าสวยงามครับ ปกติเราจะเป็นกองเขาใหญ่นะครับคือ เอ่อก็ได้ยินว่าเป็นงานบุญกองเขาใหญ่นะครับของอำเภอกุดชุม เพิ่นจะเอิ้นว่า เอ่อ บุญคูณลานบุญคูณลาน หลังเป็นประเพณีนะครับเป็นประเพณีอันนี้เฮ็ดมาจากฮวงข้าวนะครับ ฮวงข้าว ฮวงข้าวนะครับ อาจจะบ่ได้ชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้ เป็นฮวงข้าวนะครับ เฮ็ดมาจากฮวงข้าวครับ ทุกซุ้มนะครับที่ถ่ายเข้ามานี่เป็นฮวงข้าวครับผม เป็นฮวงข้าวนะครับ เป็นฮวงข้าวครับ นะครับเป็นฮวงข้าว เฮ็ดมาจากฮวงข้าวนะครับมัน นี่ครับ รวงข้าว บุญคูณลาน เอ่อตรงนี้ยังบ่ชัดเจนเดี๋ยวผมขอหาขอหาข้อมูลก่อนเด้อ ว่าเดี๋ยวสิมาเล่าเป็นประสบเป็น <coughs> เว้าให้ฟังว่าประเพณีบุญคูณลานของ อำเภอกุดชุมนี่ มาจากจั่งใดนะครับ อันนี้ก็เป็นฮวงข้าวนะครับเป็นฮวงข้าวฮวงข้าวนะครับ ฮวงข้าว นะครับ สวยงามนะครับตกแต่งสวยงามครับผม คืออ่าเพิ่นยังบ่ได้เปิดเป็นทางการนะครับ เดี๋ยววันที่สามนะครับพี่น้อง วันที่สามก็สิเปิดเป็นทางการนะครับ ของแต่ละตำบลนะครับอันนี้ผมให้เบิ่งซุ้มประรำพิธี ในการที่ว่า <coughs> สิมาเปิดเป็นทางการนะครับ ให้เบิ่งมืดๆก่อนนะครับพี่น้อง เบิ่งมืดๆก่อน ดูมืดๆก่อนนะครับ แต่สวยงามครับสวยมากสวยมาก สวยมากสวยจริงๆนะครับ ข้างหลังนั้นก็จะเป็นที่เห็นไฟสว่างสว่างตรงนั้นก็จะเป็น เอ่อเป็นศาลหลักเมืองครับศาลหลักเมือง นะครับ เดี๋ยวมันมันเบิ่งมุมกว้างนะครับ มุมกว้างของประรำพิธีนะครับ อันนี้ก็สิบ่เห็นเท่าไหร่ดอก เดี๋ยว แล้วก็ ก็จะมีนะครับ สวยงามมากครับ นี่ก็จะเป็น ฮวงข้าวนะครับ เฮ็ดมาจากฮวงข้าวนะครับเกวียนตกแต่งด้วยรวงข้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอกุดชุมนะครับ นะครับอยู่ที่ว่าการอำเภอกุดชุมนะครับ สวยงามมากครับ อันนี้ผมบ่รู้อ่าเจ้าแม่ธรณีเนาะ เจ้าแม่ธรณี เจ้าแม่ฮวงข้าวสวยสวยครับสวยสวย สวยมาก อันนี้ของอำเภอแต่ละอำเภอเพิ่นแต่ละตำบลนะครับ เพิ่นก็สิเอามาตกแต่ง เป็น เอ่อเป็น ของแบบสมัยโบราณนะครับ เป็นเกวียนนะครับแต่งตกเอาเกวียนมาตกแต่งนะครับเอาเกวียนมาตกแต่ง เกวียนบ้านเรานะครับ ก็เป็นฮวงข้าวนะครับ นะครับ รวงข้าวบุญคูณลานอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ อันนี้ผมให้มาเบิ่ง เบิ่งเป็น ตอนกลางคืนตอนที่ยังบ่ได้อ่า เปิดเป็นทางการนะครับเพิ่นก็มาจัดนะ เปิดวันที่สามนะครับ สวยงามครับสวยงามทุกซุ้มเลย เทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนาครับ เพิ่นก็จะ ถือว่าสวยงามนะครับองค์การบริหารส่วนตำบล โนนเปือยนะครับ สวยงามครับ ซุ้มบ่ผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นประกวด ประกวดบ่นะครับ บ่แน่ใจว่าประกวด ประกวดการตกแต่งบ่นะครับ ก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ นี่อันนี้คือเป็น มุม เป็นมุมๆ เตรียมงานนะครับ เอามาแห่ นะครับสวยงามครับ เดี๋ยวเบิ่งครับอันนี้เป็นภาพมุมกว้างนะครับ เพราะว่าอันนี้ขายของแล้ว <laughs> ก็เลย ยังเอาเว้นบ่ได้มาถ่ายนะครับเดี๋ยว มื้ออื่นมื้ออื่นเอาเป็นมื้ออื่นนะครับเดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า ความสวยงามของ การตกแต่งบุญคูณลานนะครับของอำเภอกุดชุม นะครับ อันนี้เป็นข้าวเด้พี่น้องเป็นฮวงข้าวนะครับ ถือว่า ตกแต่งได้สวยงามอีหลีครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับ พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายยามกลางเว็นแล้วก็ตอนกลางคืน เพิ่นจะเปิดงานวันที่สามนะครับ เดี๋ยวจั่งใด จะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง อีกทีหนึ่งนะครับ คล้ายๆก็ ประมาณงานกาชาดนะครับก็มีร้านค้ามีอิหยังนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว มื้ออื่นผมสิมาอัปเดตนะครับ อัปเดตนะครับ อัปเดต ให้เบิ่งให้ เบิ่งจนว่าตลอดงานนะครับ อ่าถึง ถึงวันที่ เก้านะครับถึงวันที่เก้านะครับ ถึงวันที่เก้านะครับ อันนี้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืน ก่อนจะเปิดงานนะครับ มันก็มีงัวมีหยังมานะครับ โคขุนหนองแหนนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแหนนะครับ โดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวมอันนี้เป็นมุมกว้างนะครับ เป็นมุมกว้างก่อนจะกดจบคลิปนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็มีพญาคางคกนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับอันนี้เพิ่นไม่ได้เปิดไฟเต็มที่นะครับเพิ่นเออคือเพิ่นไม่ได้เปิดไฟนะครับคือจัดแล้วล่ะ อันนี้เป็นพญาคางคกสัญลักษณ์ของ จังหวัดยโสธรนะครับ พญาคางคกนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับอันนี้ประลัมพิธีนะครับประลัมพิธี ประลัมพิธีเปิดงานนะครับ อันนี้ก็ผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสื่อถึงว่าเป็น เอ่อ เป็น เป็นสัตว์ใน อิหยังก็บ่ฮู้นะครับ แต่ก็ถือว่า บ่ฮู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามผู้รู้เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่า ผมสนใจอยู่นะครับ เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นสื่อว่า สื่อถึง สัตว์อะไรนะครับ นะครับก็เป็น โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบได้เท่านี้นะครับก็จบไว้เท่านี้ละ เดี๋ยวงานอย่างเวียนเดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมสวัสดีครับ